ท่านสาตุทนพุตธบริษัททั้งหลายสำหรับในตอนนี้ก็จะพูดเรื่องอุทมบริการสูตรหรือว่าวิธีปฏิบัติเพื่กรรมฐานเป็นการตัดกิเลสท,ที่เป็นสมุเทเฉติปหาร <c oughs> ตามในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยืนยันกับนิครทัปริภาชกสำหรับในการปฏิบัตินี้เขาบรรดาท่านพุทธบริษัท ให้ถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเพราะว่าเป็นคำสอนโดยตรงขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าสิ่งใดที่พระพุทธเจ้าว,ว่าไม่ดีต้องละให้เด็ดขาดสิ่งใดที่พระพุทธเจ้าว,ว่าดีทำตามนั้นอย่างนี้บรรดาธรรมพุทธศาสนิกชนทุกท่านจะเข้าถึงพระนิพพานได้ตามที่ท่านต้องการ และโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเรื่องราวการแนวปฏิบัติพระกรรมาฐานที่ทำไปแล้ว12คัดเศษตอนนั้นทำในเวลาที่ป่วยไข้ไม่สบายมากเสียงก็ไม่ดีและตอนนั้นที่ทำขึ้นมาก็เพราะว่าคิดว่าตัวเองอาจจะตายถ <c oughs> ึงแม้ว่าเวลานี้ก็ยังไม่ดีนักอาการดีขึ้นบ้างนิดหน่อย ก็มาฟังตอนที่แล้วมาคนที่จะตายพูดถงบรรดาท่านพุทธบริษัทก็พูดตามอารมณ์ของตัวเองนั่นก็หมายความว่าในเมื่อตนเองไม่ไว้ใจตนเองคิดว่าตายแล้วจะไปที่ไหนเวลาพูดออกมามันก็พูดจากใจตั้งใจบรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติตามนั้น แต่ฟังแล้วรู้สึกว่ามันเป็นการเกินกำลังของบรรดาท่านพุทธบริษัทจึงขอปฏิวัติเปลี่ยนแปลงเสียใหม่ไม่ใช่เฉพาะเนื้อเรื่องแล้วแล้วมาเล่าเรื่องความประวัติความเป็นมายาวไปบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะจับการปฏิบัติได้ยากข้อข้อ,ขอการปฏิบัติได้ยากฉะนั้นหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านใด นำเอาคัดเศษชุดก่อนมีเท่้งมีิบสองทิบสองคัดเศษไปแล้วถ้ามีความประสงค์จะมาเปลี่ยนใหม่ขอให้เจ้าหน้าที่ยอมไม่เปลี่ยนทันทีท้งนี้เพื่อเป็นประโยชน์กับบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ตอนนี้ก็ยังไม่หายปย่วยแต่ว่าการดีขึ้นประมาณ30%เป็นวันที่7ตุลาคม2526 บอกวันเวลากันไว้ว่าบันทึกไวตั้งแต่เมื่อไรความตอนนี้เขาตัดท้องเรื่องในเกี่ยวการปฏิบัติทันทีความมีโยว่าเมื่อองค์สมเด็จพระจินาีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ฟังถ้อยคําคนนี้ครูทัปรีภัยชกกับท่านสันฐานนกาบดีคุยกันซึ่งพระองค์สเสด็จประทับอยู่บนยอดเขาคิจโกูฏ ทราบเรื่องราวดีแล้วองค์สมเด็จพระบรมทิแก้วจึงได้สเสด็จหอกมาจากยอดภูเขาคิจกูดแล้วก็มันเดินอยู่ในที่ไกลขั้นนี้ครธทปรีภาชกนิมนต์องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเข้าไปในสถานที่พักสมเด็จพระผู้มีพระภาคจะในทรงตัดถาม ว่าเวลานี้สองคนคุยกันในเรื่องอะไรนี่โครบทัพปริภาชกกขบอกตามความเป็นจริงว่าข้าพระพุทธเจ้าอยากจะถามพระองค์ว่าการปฏิบัติเพื่อเป็นการละกิเลสตัดให้เป็นสมุเทเฉตประหารจะทำยังไงจึงจะบริบูรณ์ทำแบบไหนจึงจะไม่บริบูรณ์นี่ขอตัดเป็นใจความชัดๆ แ้าว,ว่าตามภาษาบาลีเท่ากับฟังก็ไม่ถนัดองค์สมเด็จพระสงฆ์สวัสดิโสภาจึงได้มีพระพุทธติกาตัดว่านี่ดูก่อนนีโครทะหมคคลผู้มีตาบะในโลกนี้เป็นคนเปลือยคำว่าเป็นคนเปลือยนี่เป็นศาสนาเชนในอินเดียที่เราเรียกกันว่าอาเจลกก็ได้เชนก็ได้แล้วก็ไร้มันญญาติ ไม่ปฏิบัติในมัญญาติที่ดีไม่สั่นมร่างไม่สั่นลมมัญญาติเลียมือเขาเชิญให้รับอาหารก็ไม่มาเขาเชิญให้หยุดก็ไม่หยุดไม่รับอาหารนี่ก็นำไว้นำมาไว้ก่อนนี่หมายความว่าเขาอาหารมาตั้งไว้ก่อนเวลาเดินมาเนี่ยเขาจะต้องออกมาพอดีถ้าก็ตามมาก่อนไม่ยอมรับ และไม่รับอาหารที่เขานำมาเฉพาะนั่นหมายความว่าอาหารที่เขานำมาเฉพาะชิ้นเดียวภาชนะเดียวเพื่อองค์เดียวไม่ยอมรับไม่ยอมรับอาหารนี่เขานี่มนคือเขานี่มนให้ไปฉันอาหารที่ไหนก็ไม่ไปแล้วก็เขาไม่รับอาหารจากปากหม้อนี่ก็หมายความว่าถ้าข้าวเขาตั้งไว้เลือเมาข้าวข้าวมาจากปากหม้อีจะไม่ยอมรับ เธอตักจากปากหม้อเดียวนั้นไม่ยอมรับไม่รับอาหารจากหม้อข้าวหมายความว่าเวลาที่เขาจะใส่บาตรย,ยกหม้อมาทั้งหม้อไม่ใส่ขันอันนี้ไม่ยอมรับแล้วก็ไม่รับอาหารนี่บุคคลยืนคล่อมธรณีประตูนํามาน่หมายความว่าก่อนที่นํามาก็ยืนคล่อมธรณีประตูอยู่ไม่ยอมรับ แล้วก็ไม่รับอาหารที่บุคคลยืนคล่องคร่อมครกครกนํามาไม่รับอาหารที่บุคคลยืนคล่อมสากนํามาหมายความขณะที่ก็ยืนลอยใส่บาตรนี่ก็ยืนคล่อมอยู่อันนี้ก็ไม่อยากนะไม่รับอาหารที่บุคคลยืนคล่อมท่อนไม้นํามาไม่รับอาหารของคนสองคนที่กําลังบริโภคอยู่ ก็มาในหมายความว่าเขาจะให้ของที่เขากำลังกินอยู่เขาเตรียมตัวไว้แล้วแต่ว่าเขานั่งกินอาหารจนอยู่รออยู่ก่อนเพราะมันหิวของใส่ขันเรียบร้อยแล้วแต่ว่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไม่ยอมรับไม่รับอาหารของหญิงที่มีขันหญิงมีคันใส่บาทไม่ยอมรับไม่รับอาหารของหญิงผู้กำลังให้ลูกดื่มนม เข้าใจไม่ยากไม่รับอาหารที่เขานัดแตะทํากันไว้ก่อนมาด้วยเขาเตรียมการอย่างเวลาตุดเวลาซึ่งกลางเขาจะทำบุญเขานัดกันว่าเราจะทําอย่างนั้นเราจะทําอย่างนี้เพื่อถวายพระอันนี้ไม่ยอมรับไม่รับอาหารในที่ซึ่งสุน,นัขได้รับเลี้ยงดูหมายความว่าเขาเลี้ยงสุน,นัขอยู่แต่ขเขาเตรียมไปแล้วเขาเอาของขามาใส่บาตร ของน่ามาดีเลี้ยงสุนัข่ก็ไม่ยอมรับไม่รับอาหารที่มันแหลงวันตอมเป็นกลุ่มๆุมอันนี้ก็น่าจะจะน่าจะไม่รับนะ <c oughs> แล้วก็ไม่กินปลาไม่กินเนื้อไม่ดื่มสุราไม่ดื่มเมรัยไม่ดื่มยาดองเขารับอาหารที่เลือนหลังเดียว แล้วก็กินคําเดียวรับอาหารจากเรือนสองหลังแล้วกินสองหลังเรื่อยไปจนกระทั่งรับอาหารจากเรือนเจ็ดหลังก็กินเจ็ดคำขอโทษรับอาหารจากเรือนหลังเดียวกินคําเดียวรับเรือาหารจากเรือนสองหลังกินสองคำเรื่อยไปรับอาหารจากเรือนถึงเจ็ดหลังก็กินเจ็ดคำอจางนี้เป็นต้นแล้วก็ยังอัตภาพ ด้วยอาหารในถาดน้อยๆใบเดียวบ้างเวลาจะกินใส่ถาดเล็กๆใบเดียวบ้างสองใบบ้างสามใบบ้างสี่ใบบ้างถึงเจ็ดใบบ้างและกินอาหารที่มีระหว่างเว้นวันหนึ่งบ้างคือกินวันเว้นวันบ้างกินวันเว้นสองวันบ้างกินวันเว้นที่เจ็ดวันบ้าง เป็นผู้ประกอบด้วยความขนขายขวายในการบริโภคพัดที่เวียนมามีระหว่างเว้นตั้งแต่เกึ่งเดือนชิ้น,นี้บ้างนันหมายความว่าของที่เขาจะนํามาถวายกินไปครั้งหนึ่งคือเว้นไปครึ่งเดือนวันนี้เขาจะเอานําแกงเผ็ดมาถวายกินแกงเผ็ดวันนี้ภายในอีกสิบห้าวันจะไม่จอมกินซ้ำอย่างนี้เป็นตน้น เขาเป็นผู้มีผักดองเป็นอาหารบ้างกินเฉพาะผักดองกินเฉพาะข้าวฟ่างเป็นอาหารบ้างกินเฉพาะลูกเดือยเป็นอาหารบ้างกินเฉพาะกากข้าวเป็นอาหารบ้างมียางหรือสาหร่ายเป็นอาหารบ้างมีรำเอเอากินเฉพาะรำเป็นอาหารบ้างกินเฉพาะข้าวตังเป็นอาหารบ้าง กินเฉพาะกัมยานเป็นอาหารบ้างแล้วก็มีหญ้ากินเฉพาะหญ้าอย่างเดียวเป็นอาหารบ้างกินขี้โคเป็นอาหารบ้างกินเงาและผลไม้ในป่าเป็นอาหารบ้างไม่บริโภคผลไม้ที่หล่นเองพอขอโทษบริโภคเฉพาะผลไม้ที่หล่นเองเป็นอาหารบ้าง เขานุ่ง <irgendw> ผ <el che> anyway, ้าป่านโดยเฉพาะบ้างคือผ้าอื่นไม่นุ่งหรือว่าผ้าแกมกันคือผ้าป่านบ้างผ้าอะไรบ้างผสมกันก็ใช้ได้นุ่งผ้าห่อศพบ้างนุ่งผ้าเฉพาะผ้าปอนสกุลบ้างนุ่งเฉพาะผ้าเปลือกไม้บ้างนุ่งเฉพาะหนังเสือบ้างนุ่งเฉพาะหนังเสือที่มีแรปัครบบ้าง นุ่งผ้ากากรองบ้างแล้วก็นุ่งเปลืกอกผ้าที่ทำได้เปลือกปอกรองบ้างแล้วก็นุ่งผ้าผลไม้กรองบ้างนุ่งผ้ากำพลทำได้ผมขนบ้างนุ่งผ้ากำพลที่ทำได้ขนสัตว์บ้างผ้าแล้วก็นุ่งผ้าที่ทำได้ขนปีกนกเข้าบ้างเป็นผู้ถอนผมและหนวด นี่หมายความว่าหนวดก็ดีผมเขาก็ดีของเขานะั้นไม่โกนเขาใช้พิธีพยายามถอนให้มันหมดไปนั้นบอกว่าคือประกอบในการข้นขวายในการถอนผมและการถอนหนวดค่อยๆถอนถอนกว่าจะหมดเป็นผู้ยืนคือห้ามอาศนะบ้างนั่นหมายความว่ายืนไม่นั่งยืนอย่างเดียวไม่นั่ง แล้วรพูนนั่งกระโยงโดยเฉพาะบ้างคืออย่างวิธีอื่นไม่นั่งนั่งเฉพาะกระโยงอย่างเดียวแล้วคือประกอบความเพียรในการนั่งกระโยงบ้างสมัยความม่ต้องยับยัง้งพยายามทุกอย่างถ้ามันจะเพลียอล้รก็ตามไม่ยอมหยุดจะกระโยงยตลอดเวลาเป็นผู้นอนบนหนามคือสมเร็จการนอนบนหนามบ้างอเอาหนามมาปูนอนเป็นการทรมานตัว แล้วก็เป็นผู้นอนบนแผ่นกระดานบ้างสำเร็จการนอนบนเนินดินบ้างคือนอนเฉพาะบนเนินดินบ้าง mm hmm. เป็นผู้นอนแตะแข็งข้างเดียวบ้างเป็นผู้หมักหมมไปด้วยทุรีบ้างคือปล่อยตัวปเ,เปืเเปอ้อนมันจะเปื้อนมันจะปล่อยยังไงก็ตามก็ไม่ยอมที่จะไปอาบน้ำอาบท่าปล่อยมันตามเรื่องหรือไม่ถือร่างกายเป็นสคัญ เป็นผู้อยู่กลางแจ้งโดยเฉพาะบางคือไม่เข้าในร่มพ้นตกฟ้าร้องไงก็ช่างเป็นผู้นั่งบนอาสนะตามที่ลาดไปบ้างหมายความว่าใครเขาปูให้ยังไงก็นั่งอย่างนั้นบ้างอันนี้รู้สึกเพล่านิดนึงเป็นผู้บริโภคอุจจาระบ้างนี่แย่หน่อยนะเป็นผู้ห้ามน้ำเย็นคือว่ากินเฉพาะน้ำอุ่นบ้าง อาบน้ำวันละสามครั้งบ้างคือประกอบในการอาบน้ำวันละสามครั้งนะั้พระพุทธเจ้าทรงตัดถามว่าดูก่อนนิโครธะท่านจะสำคัญความข้อนี้เป็นอย่างไรถ้าเมื่อเป็นเช่นนี้การหน่ายบาตรด้วยะเป็นการหน่ายที่บริบูรณ์หรือไม่บริบูรณ์อันนี้พระพุทธเจ้านำอภิปทาของพราหมณ์ไม่ใช่ของทางพุทธมาพูดกับน,นิโครธา กล่าวไปหมดแล้วก็ถามว่าอันนี้ใช่หรือไม่ใช่ดีหรือไม่ดีครับ้วนไหมนิโครทะปรีพาชชก็กราบทุนว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อเป็นเช่นนี้การหน่ายบาปเป็นการหน่ายบาปที่ไม่บริบูรณ์พระเจ้าค่ะพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนนิโครธะเรากล่าวว่าอุปกิเลสมาก การหน่ายบาปด้วยวิธีนี้นี่ก็หมายความว่าวิธีที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดธรรมดาท่านพุทธบริษัทธรรมดาเพื่อนวิสุทธิสมณเณรทั้งหลายโปรดทราบวิธีทั้งหมดที่ทามาแล้วเขาจะดีเขาจะไม่ดีเป็นไปการใดก็ตามอันนี้ผมก็ไม่ขอวิจารณ์เพราะว่าเป็นถ้อยคำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านับว่าการทำอย่างนั้นเป็นอุปกิเลส ไม่มีข้อไหนที่จะนิยมว่าดีเลยแต่ก็มีบางข้อที่ยังเขาไม่กินเหล้าเขาโทษด,ดงังปึงปังทุสีมันหลน่นไม่กินเหล้าก็ดีอย่างนี้เป็นต้นไม่กินอาหารที่มาแลงวันตอมก็ดีความจริงก็รู้สึกว่าจะดีแ้วก็พิจารณาปฏิปทาแล้วทั้งหมดเป็นอัตตะกิริมฐานิโยค ทำเฉพาะเรื่องทางกายอย่างเดียวไม่ปรับลงทางใจคืนทำไปอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นผู้ติดในโลกธรรมแปดระการคือนิยมในการสันเริญเป็นต้นแล้วก็มีกับความรู้สึกว่าจะมีมณะถือตัวถือตนมากถือว่าฉันเนี่ยทำได้ดีที่สุดทำได้เประเสรฐที่สุดใครทำโชคฉันไม่ได้ ดันั้นขอบรรดาพระโยคาวาจรั้งหลายและบรรดาญาติโยมผู้บริษัทที่ปฏิบัติเพระกรรมฐานอย่าปฏิบัติตามนั้นถ้าทุกท่านเชื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ว่าถ้าไม่เชื่อก็เป็นหน้าที่ของท่านนีก่กงโปรดทราบบรรดาิูุสธดสมเด็จทั้งหลายโปรดทราบว่าถ้อยคําในอุทมบริการสตรนี้ ให้ถือเป็นระเบียบปฏิบัติของพระในสำนักนี้สิ่งใดที่พระพุทธเจ้าทรงว่าไม่ดีต้องพยายามละสิ่งใดดีพยายามทำตามนั้นแล้วก็ทั้งยังละไม่ได้จริงๆก็ยับยั้งอยู่แค่ใจคันใช้คันติบารมีอดทนเข้าไว้แลาใช้วิทยะปารมีห้ามปรามอย่าให้มันไหลมาทางกายละวาจา ถ้าทําไม่ได้อย่างนี้เนี่ยครับก็นิมล์ออกไปเถอะเถอะนั่นหมายความยังตัดไม่ได้จริง,รงๆก็ไม่ได้ว่าเป็นได้เพียงว่าถ้ายังตัดไม่ได้ก็ยับยั้งจะให้ไหลมาที่ปากอย่าให้มันไหลมาถึงกายคือปากอย่าพูดตามอารมณ์ชั่วกายอย่าทําตามอารมณ์ชั่วให้มันอยู่แค่ในใจไม่ชากิเลตทั้งหลายเหล่านี้ก็จะสลายตัวไป นี่ก็ต่อของท่านไปตอนนี้คงจะไม่จบอีกตอนหนึ่งแต่นกล่าวว่าตอนนี้ว่าโดปกิเลเขาบอกคนผู้มีตบานนี่ก็หมายความว่าผู้มีตบะคือมีความเพียรเป็นเครื่องเพราะบาปถูกต้องแต่ว่ากําลังใจเสียทําถูกแต่กําลังใจเสียเขาฟังต่อไปใช้ไม่ได้อีกใช้ไม่ได้อีก เสียงผมก็ยังไม่สมบูรณ์แบบยังขาดตอนอยู่แต่ก็พยายามทำเพราะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอาการไข้มันดีขึ้นมันจะตายหรือไม่ตายก็ไม่ทราบเดี๋ยวตายแล้วไม่ได้ทำคุยกันต่อไปว่านี่โครทัปรีภาชกทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็พระผู้มีพระภาคเจ้าสตรัสอุปกิเลสมาก มากอย่างในการหนายบาปด้วยตะบะที่บริบูรณ์แล้อย่างนี้เป็นอย่างไรพระเจ้าค่ะนความหมายเขาถามต่อนะว่าคนที่ปฏิบัติไอตาบะคือความเพียนเป็นเครื่องเผาบาปให้บาปให้เราร้อนคือหมายความพยายามตัดกิเลสจริงๆทำถูกจุดแต่กำช้ไม่ได้ขอได้ฟังตามนี้นะครับ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรตัสว่าดูก่อนนิโครธะบุคคลผู้มีตะบะคือมมีความเพียรเป็นเครื่องเผาบาปให้เราร้อนในโลกนี้ย่อมถือมั่นตะบะเขาเป็นคนผู้ใจดีมีความดำริบริบูรณ์ด้วยตะบะแม่ข้อที่ผู้มีตะบะถือมั่นตะบะดีใจ มีความดาริพิบูรณ์ตัวตบานั้นนั่นแลย่อมเป็นอุปเกลสกับบคุคคลผู้มีตบานี่ก็หมายความว่าทำน่าถูกแล้วเต็มใจทําแต่ว่าไปปักจุดอย่างเดียวว่าเราทําอย่างนี้จึงจะบรรลุมรรคผลเป็นว่าจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเมื่อบคุคคลมาแนะนำและไม่ยอมพลิกแปลง แต่ถ้าบังเอิญตะบะคือความเพียรเป็นเครื่องเผาบาปทำลายกิเลสนั้นมันเป็นก,กำลังใจที่อ่อนไม่สามารถทำลายกิเลสได้กิเลสก็เลยไม่หมดไปอย่างนี้ถือว่าท่านองตนเกินไปถือตนเกินไปใช้ไม่ได้เพิอบอกิเลสข้อต่อไปท่านตอบว่าดูก่อนิโครทะบุคคลผู้มีมตะบะย่อมถือมั่นตะบะ เขาย่อมยกตนข่มผู้อื่นได้แตะบะนั่นแม่ข้อที่ผู้มีตะบาะถือมั่นตะบะยกตนข่มผู้อื่นได้แตะบะนั่นแหลย่อมเป็นอุปกิเลสแกบ่บุคคลผู้มีตะบาทในกวาหมายว่าการทันลงตนตนประพฤติอย่างไรอย่างหนึ่งเป็นเครื่องเผาผลาญกิเลสแต่ว่าจะเผาหมดหรือไม่หมดก็ไม่ทราบ แต่กับท่านนงตนคมขู่ผู้อื่นว่าผู้คนอื่นนั้นดีสู้ฉันไม่ได้อย่างใน,นเวลาในปัจจุบันนี้เราก็เห็นเห็นมีอยู่ไม่น้อยเป็นกันเวลาไปพูดทิ่ไหนคนดค่ดคนนู้นบ้างปริบริพายคนนี้บ้างคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีบ้างใครไหวเทวดาไหวหมาดีกว่าบ้างอะไรพวกนี้เป็นตน้น อ้นี่น่ก็ถือว่าเป็นการทนงงถือตัวในเบับะคมโกคนอื่นรวมความเมื่อข้อ,อนี้ผมเห็นว่าเป็นกิเลสที่หยาบที่สุดไม่ใช่กิเลสเล็กน้อยเลยวนต่อไปว่าดูก่อนนีิครูทะบุคคลผู้มีธบะย่อมถือธบะย่อมถือมั่นในธบะเขาให้ลาบสการะและความสนเสริญเกิดขึ้นโดยเดบบะนั้น ขาเป็นผู้ดีใจมีความดำริบริบูรณ์ด้วยลาบสการะสรรเสริญแม้ข้อที่มีผู้มีธบะดีใจมีความดำริบริบูรณ์ด้วยลาบสการะสรรเสริญน,นี่แหละยอมเป็นอ,อุปกิเลสอย่างหนึ่งไอ้นี่ก็เห็นชัดที่พระเจ้าทรงตรัสนี่เป็นการติดในโลกธรรมบุคคลที่จะละกิเลสจริงๆเนี่ยเขาต้องละโลกธรรม ลาบก็ดีสรรเสริญก็ดีถ้าเราไปติดก็ถือว่าเป็นผู้มีกิเลสท่วมตัวผมก็อยากจะพูดว่ามีกิเลสเลยหัวเสียงผมก็ยังไม่ดีนักนะครับยังแหบมากแต่ว่าต้งนี้เพราะอะไรเพราะโลภความโลภมันก็เป็นของไม่ดีแล้วติดในลาบกิเลสก็จมมันก็เต็มปลักในร่างกายติดในสรรเสริญที่พระเจ้าทรงตรัส ลาบลาบยศสนเสริญสุขเป็นโลกธรรมถ้าเราติดนันก็มีความทุกข์ลาบที่เรามีมาได้แล้วมันก็เสื่อมหมดไปได้ถ้าเรายินดีในการได้ลลยลาบไม่ช้ากำลังใจก็ต้องเสียใจสะดุดใจมันลาบหมดไปคําสนเสริญก็เช่นเดียวกันคำสันเสริญไม่ใช่ของดีถ้าเราติดในคำสันเสริญเราก็จะมีแต่ความทุกข เพราะว่าไม่มีใครเขาวมานั่งนั่งตั้งตานั่งสันเรินเราตลอดวันคนที่เขาสันเรินเราได้เขาก็ติดเราได้ฉะนั้นจงจำไว้ว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่านินทาประสองสาเป็นธรรมดาของชาวโลกชาวโลกทั้งหมดเกิดมาตั้งพบนินทาและสรนเริญนี่ท่านมาติดลาบติดสรนเรินก็เป็นอภิเลสอย่างหนักเห็นจะพอมีแล้วมั้งพอมีไหม ฟังฟังตามวิทยุพอจะพอได้ยินบ้างหรือมั้งองค์ทรงตัดต่อไปว่าน,นี่ครทะาผคนผู้มีตะบะย่อมถือมั่นตะบะเขาให้ลาบสการะดรสันเสริญเกิดขึ้นด้วยตาบะนั้นเขาย่อมย่อมยกตนของผู้อื่นด,ด้วยลาบดรสการะในความสังเสริญนั้นแม้ข้อที่ผู้มีตะบะถือมั่นตะบะ ยังลาบดศสกาและสรรเสรินให้เกิดขึ้นด้วยแต่บัดนั้นยกตนขนผู้ยกตนขมผู้อื่นได้ลาบดศสกาและสนรเสริญอย่างนี้ย่อมเป็นกิเลสแก่บุคคลผู้มีแต่บานั้นหมายความทั้งลาบทั้งยศท่านสรรเสริญสุขมีความเพียรในพวกกังง่ายๆว่าบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาหรือท่านนี้เข้ามาเจริญเป็นกรรมฐานที่ใดที่หนึ่งก็ตาม ทำแล้วคนก็มีความเคารพนับถือเขาให้ลาบมากเขาสเสริญมากสมัยนี้ก็ต้องมียศด,ด้วยมิตรมียศถาวราศักดิ์ก็เลยลาบก็ดีคำทันเสริก็ดียศก็ดีไปค่มขู่คนอื่นว่าเธอในชู้ฟู้ฉันไม่ได้นะฉันเป็นเพระครูนะฉันเป็นประราชาคณนะฉันสามัญฉันราชฉันเทพฉันธรรม ชั้นพรมและชั้นสมเด็จหรือเป็นสมเด็จพระสังฆราชไอ้น,นี่ไม่ได้ปราโมทย์นะถ้าว่าถ้ามีความรู้สึกว่าด่งกว่าบุคคลอื่นในเรื่องนี้ท่านถือว่าไม่กิเลสในกระบางท่านคิดว่านี่ฉันเนี่ยลาบสการะเยอะใครๆก็ให้ฉั้นมากใครๆสู้ฉันไม่ได้หลงในลาบสการะในลาบสการะไปข่มขู่คนอื่น ว่าท่านหากินไม่ได้ท้าไม่ถูกใจคนสู่ผมไม่ได้เอาไปเบ่งทับคนอื่นเขาและคำสรรเสริญเย็นยอถ้ามีคนเคารพนับถือมากก็เอาคำสรรเสริญเยินยอไปข่มขู่ว่าใครที่ไหนคนที่คุยกับผมเนี่ยมีลุกสิทธิ์ลูกหามากเท่าผมไหมผมมีลูกสิทธิ์ลูกหามากกว่าถ้ามีความรู้สึกอย่างนี้เกิดขึ้นพระพุทธเจ้าตัสว่าเป็นกิเลสอย่างหนัก ในยเวลาสองนาทีนันนี้นะต่อไปก็ทรงตรัสว่าดูก่อนนิโครทะบุคคลผู้มีตาบะย่อมถือตาบะเขาให้ลาบสการะความสันเริญเกิดขึ้นโดยตาบะนั้นเขาย่อมเมาย่อมลืมสติย่อมถือความเมาเอาด้วยลาบสการะและความสันเสริญนั้นแม้ข้อที่มีผู้ที่มีตาบะถือมัน่น ยังลาบสก,การะและสันเิญให้เกิดขึ้นโดยธรรมนั้นเมาลืมสติถึงความเมาได้ลาบสก,การะส,สันเิญนั้น,นนี่แหละย่อมเปน็นบก,กิเลสแก่ผู้มีธรรมสำหรับผู้นี้ก็เหมือนกันเป็นผู้เมาลาบก็ดีสก,การะก็ดีส,สันเิญก็ดียศถานมรรดาแสก,ก็ดีครึมมีความรู้สึกยังไม่ไปข่มคนอื่นแต่มีความรู้สึกในใจว่าฉันนี่แม่ ฉันมีลาบเยอะมีคนชอบใจมากสนเสริญเยินยอเยอะฉันมียศถาบรรดาศักดิ์สูงอย่างนี้ก็ตกอยู่ในโลกกรรรมจมปลักแทนที่กิเลสจะหมดไปกิเลสกันเลยหัวไปไหนไหนบรรดาธิพุตธบริษัททั้งหลายข้อน,นี้เท่าที่กล่าวมาแล้วนี้ทั้งหมดองค์สมเด็จพระบรมสุขวก,กล่าวว่าเป็นประกิเลสอุป,ปะเพเข้ากล้ไปใกล้มันกิเลสถือความเศร้าหมอง รวมความมา่เราเดินก็ไปหาความสุขสงกของจิตฉะนั้นขอสาวกขอองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทุกท่านจงละอารมณ์นี้จากใจถ้ามันละไม่ได้จริงๆให้มันขังอยู่แค่ในใจย้ายไหลมาถึงปากจะไหลมาถึงกายถ้าเราทรมานมันอย่างนี้ไม่ช้าไม่นานเท่าไหร่มันก็หลุดไปจากใจเราเองสำหรับวันนี้ เวลานี้ก็หมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีเดบรนดาท่านพุทธศาสนิกนชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี